ฤทธิ์คชสีห์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน ยังมีอีกหลายเรื่องครับ ของไพฑูรย์พันธุ์เชื้องาม ที่ผู้ดำเนินรายการนำมาจาก นักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว สำหรับเรื่อง ฤทธิ์คชสีห์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน มีดังต่อไปนี้ครับ เมื่อตอนที่ไพฑูรย์ไปส่งต้นฉบับให้กับผู้เขียนใหม่ๆนั้นผู้เขียนรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควร อย่างแรกก็คือการใส่แว่นตาดำตลอดเวลา ไม่ยอมถอดแม้จะเข้ามาในโรงพิมพ์วัชรินทร์การพิมพ์ ซึ่งปัจจุบันปิดกิจการไปแล้ว สนทนากับผู้เขียนก็ไม่ยอมถอดแว่นตาออก อย่างที่สองการเข้ามาที่โรงพิมพ์มักเดินวนไปวนมาเหมือนจะเดินดูลาดเลาอะไรสักอย่าง หรือเกรงใจใครจะมาดักทำร้ายอะไรทำนองนั้น อย่างที่สามก็คือความเครียด พูดจาคล้ายกับระแวงสงสัย แต่ผู้เขียนก็ไม่เคยถาม รับต้นฉบับแล้วทำใบเบิกเบิกเงินมาส่งให้ทีละสามตอน ไพฑูรย์ส่งต้นฉบับครั้งละสามตอนแล้วหายไปก่อนจะโผล่มาแบบนินจา ครั้นเมื่อสนิทกันมากขึ้นจึงกล้าที่จะถามว่าทำไมต้องใส่แว่นตาดำตลอดเวลา คำเฉลยก็คือใช้จนติดเป็นแว่นตาเรแบนเพื่อปกป้องแววตาที่ผู้เขียนมองดู เมื่อไพฑูรย์ถอดแว่นตาดำก็ต้องยอมรับว่าแววตาของไพฑูรย์เป็นแววตาที่กระด้างหรือที่เรียกว่าแววตาแห้ง คนที่มีแววตาแบบนี้ทางวิชาการว่าด้วยอาชญาวิทยาระบุชัดว่าเป็นแววตาของนักฆ่าหรือนักล่าสังหารหน่วยใต้ดิน ฆ่าคนไม่ต้องมาคิดทบทวนให้เสียเวลาเปล่า ไพฑูรย์บอกว่าเกิดตั้งแต่ได้รับความอยุติธรรมจากคดีสังหารขุนตระเวน และการลงมือลงไม้ของผู้คุมที่ตีไพฑูรย์เหมือนตีหมูตีหมา จากการเบียดเบียนและจองล้างของขายใหญ่ในคุก ที่ต้องการจะได้ไพฑูรย์ไว้เป็นมือเป็นตีน ลักษณะการหวาดระแวงเริ่มแต่แหกคุกและหลบหนีเอาตัวรอด นอนไม่เต็มอิ่มกินไม่เต็มกลืน ต้องปลอมตัวหวาดระแวงไปหมด แม้แต่เสียงสุนัขเห่าหรือเสียงผัวเมียตีกัน หลายครั้งที่ชักปืนออกมาจี้หัวบ่อยที่เข้ามาให้บริการ หรือแม้แต่บริกรในบังกะโลที่เข้าไปพักก็เจอเหมือนกัน ทำให้ต้องรีบย้ายที่นอน นอกจากศัตรูที่เป็นผู้รักษากฎหมายแล้ว ยังมีศัตรูอื่นอีกมากมาย แม้ถอดคราบสิงโตหินออกมา ไพฑูรย์เป็นนักเขียนเรื่องราวตัวเองนิสัยหวาดระแวงก็ไม่ได้หายไปเหมือนกับว่าติดเป็นนิสัยประจำตัว ส่วนนิสัยเครียดและมีอาการหวาดระแวงเพราะการหลบหนีหลายหนที่ตำรวจส่งสายและนกต่อเข้ามาถึงตัวไพฑูรย์จนแทบจะไม่มีเวลาหนี มีอยู่ครั้งหนึ่งทำให้บริกรบาดเจ็บเพราะระแวงว่าเป็นสายตำรวจ แต่ภายหลังได้ให้เจ้าหม่อมหลวงกำมะลอนำเงินมาแอบชดใช้ให้เพราะสงสารที่ทำให้ต้องเดือดร้อนเพราะความระแวง ไพฑูรย์บอกว่าไม่ว่าสำนักพิมพ์ไหนถ้าไพฑูรย์ไปส่งต้นฉบับก็เป็นแบบนี้ จนทุกคนถือเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ไพฑูรย์เล่าถึงความเครียดระหว่างการหลบหนีเอาไว้ว่า หลายครั้งที่ไม่อาจจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพรรคพวกเพื่อนฝูงได้ ต้องตะลุยเดียว ใช้ทั้งความกล้าบ้าบินและการปลอมตัว ไพฑูรย์บอกว่าเครื่องปลอมตัวก็มีวันหมด ต้องปลอมตัวด้วยเทคนิคที่ใช้กันระหว่างพวกอาชญากรโดยเฉพาะเรื่องอาเซนลูแปง จอมโจรพันหน้าที่กล่าวถึงเทคนิคดังกล่าวไว้หลายตอน หากพักในบังกะโลจะพักไม่เกินแห่งละสามวัน หากเป็นโรงแรมจะเปลี่ยนห้องพักทุกวันและไม่เกินสามวันเช่นกัน ไม่ทำตัวให้เป็นจุดเด่นไม่สวมหมวกปิดใบหน้าไม่ทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ทำให้เป็นที่จับสังเกต ทำตัวตามสบายแต่ให้สังเกตคนรอบข้างว่ามีความผิดปกติหรือไม่ อาทิเช่นมีชายฉกรรจ์หลายๆคนมาเดินวนเวียนรอบโรงแรมที่พักหรือมีคนมาเคาะประตูอ้างว่าเคาะประตูห้องผิด เวลานอนไพฑูรย์จะไม่นอนบนเตียง แต่จะนอนบนพื้นและหันปลายเท้าออกไปทางประตูห้องพัก เมื่อมีเหตุฉุกเฉินตำรวจบุกเข้ามาจะได้ยิงแหวกทางออกไป ออกสำรวจดูบันไดหนีไฟทางออกฉุกเฉินหรือแม้แต่หน้าต่างห้องน้ำว่าพอจะลอดออกไปที่ไหนได้บ้างคราวนั้นไปพักที่โรงแรมที่มีชื่อเป็นจีนแปลเป็นภาษาไทยว่าสี่สายน้ำ ไพฑูรย์บอกว่าล่าสุดพบว่าปิดกิจการตั้งแต่สงครามโลกระเบิดในเมืองไทย มีบอยชื่อสนิทที่ไพฑูรย์ใช้เงินและความคุ้นเคยเป็นบันได ให้บอยคอยรายงานความเคลื่อนไหวของตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบตลอดจนคนแปลกหน้าที่มาเยี่ยมเยี่ยมมองมองในโรงแรมแห่งนี้ ตีสองกว่าๆบอยที่ชื่อสนิทก็เข้ามาส่งข่าวพี่รีบหนีเถอะผมได้ยินพวกสายสืบมันบอกว่าจะเข้ากวาดล้างอาชญากรที่เข้ามามั่วสุมชุมนุมกันในโรงแรมเพื่อหวังผลทางด้านจิตวิทยาเช้าตรู่จะเข้าทำการกวาดล้าง เฒ่าแก่บอกพวกผมว่าพอตีห้าให้มารวมกันที่ล็อบบี้อย่าแตกแถวไปไหนตำรวจเขาจะกวาดล้างอาชญากรรม ไพฑูรย์จึงเก็บข้าวของจำเป็นเตรียมออกจากโรงแรม พอมาเซ็นชื่อคืนกุญแจจะออกไปนอกโรงแรมสายสืบนอกเครื่องแบบ สามสี่ คนที่เตรอยู่หน้าโรงแรมเตรียมร่วมปฏิบัติการกวาดล้าง ไพฑูรย์เตรียมพร้อมอยู่แล้วจึงถอยเข้าไปในโรงแรมวกออกด้านหลังตามเส้นทางที่ได้สำรวจไว้แล้ว เส้นทางด้านหลังไปออกริมแม่น้ำเป็นที่ที่ปลอดจากการเฝ้าระวัง ไพฑูรย์เดินลงไปยังริมแม่น้ำพบลุงคนหนึ่งนั่งผิงไฟอยู่ริมฝั่งที่จอดแพซุง จึงเดินเข้าไปหา เอ่ยทักทายแล้วยื่นบุหรี่สิงโตหมอบให้ทดลองสูบ ลุงนิรนามอัดควันเข้าปอดแล้วแสดงความขอบคุณสำหรับบุหรี่สิงโตหมอบ ลุงบอกกับไพฑูรย์ว่ายินดีจะฟังเรื่องราวชีวิตแต่หนหลังของแกหรือไม่ ไพฑูรย์จึงพยักหน้าก่อนจะจุดบุหรี่ให้ลุงอีกมวน ผมชื่อแจม หรือรู้จักกันในนามกำนันแจม มือปราบแห่งท่าตะโก เมื่อสิบสองปีก่อน ผมเป็นกำนันที่ชาวบ้านรักและเคารพผม พวกโจรลักขโมยวัวควายและพวกผู้มีอิทธิพลขยาดผมผมลุยกับไอ้พวกกะเลวลากเหล่านี้โดยไม่เกรงกลัวใคร เพราะราชสีห์มหาดไทยที่ผมสังกัดหมายถึงอำนาจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎร อันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดพระราชทานกำเนิดกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้น เพื่อให้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายปกครองย่อยจากตำรวจและนายอำเภอ ผมยิงไอ้พวกโจรปล้นและขโมยวัวควายชาวบ้านมานับสิบศพ เป็นวิสามัญฆาตกรรมที่ผมเป็นฝ่ายถูกมาโดยตลอด คุณเชื่อเถอะว่าพวกที่อยู่เบื้องหลังการปล้นการขโมยวัวควายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่คอยเรียกรับผลประโยชน์จากพวกโจร โดยเฉพาะกำนันที่ทำตัวเป็นเจ้าพ่อวันหนึ่งผมยกกำลังไปตามควายของตาจุกเยคำบ้านหนองขยาด จนทันกับพวกขโมยควายเกิดยิงต่อสู้กัน พอเช้าออกสำรวจความเสียหายพบฝ่ายโจรตายคาที่สามศพหนึ่งในจำนวนนั้นชื่อสว่าง เป็นลูกชายกำนันแสวงหมู่ห้าท่าตะโก มีรอยถูกยิงด้วยกระสุนพาลาเบลลัมของผม กำนันแสวงชี้หน้าผมต่อหน้านายอำเภอที่มาร่วมชันสูตรพลิกศพ ร้องท้าผมยิงแต่ผมใช้ขันติเข้าไปนำความเข้าใจว่าณเวลานั้นเป็นเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานและมืดมากมองไม่เห็นถนัดเป็นการต่อสู้แบบที่เรียกว่าสาดน้ำรดกัน ผมอธิบายว่าผมต้องยิงปืนเพื่อป้องกันชีวิตตัวเอง รู้แต่ว่าพอชันสูตรจึงรู้ว่าเป็นเจ้าสว่างลูกชายกำนันแสวง ผมต้องขอโทษเพราะไม่มีทางเลือกนับแต่นั้นมาผมถูกเพ่งเล็งและได้รับความอยุติธรรมโดยตลอด ที่ร้ายแรงที่สุดคือผมถูกซุ่มยิงระหว่างเข้าไปทำธุระที่ตัวอำเภอ ผมรอดได้แต่แม่อีหนูถูกยิงตายคาที่ ผมสืบจนรู้ว่ากำนันแสวงให้เสือโพมือขวาของมันมาซุ่มยิงผมทำให้เมียผมตาย ผมทำดีมาตลอดแต่เมียผมต้องมารับเคราะห์แทนแถมคดีก็ไม่คืบ ผมถอดตราราชสีห์และเครื่องแบบพระราชทานคืนหลวงด้วยการลาออกจากการเป็นกำนัน ผมถูกอำนาจแห่งความแค้นทำให้ผมหาทางเอาคืนให้ได้ไอ้กำนันแสวงต้องตายด้วยน้ำมือผม แต่แล้วด้วยบารมีของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินที่ผมนับถือท่าน ท่านได้ให้สติผมว่ากำนันแจ่มในฐานะที่กำนันแจ่มเคารพนับถือฉันมาตลอด ฉันได้ข่าวว่ากำนันเตรียมจะใช้ศาลเตี้ยจัดการชำระแค้น จึงให้ไปตามกำนันมาพบ ผมขนลุก เรื่องนี้ผมไม่เคยแพร่งพรายให้ใครรู้แล้วทำไมหลวงพ่อเฮงท่านรู้ได้เล่าหรือเป็นเพราะผมไปปรับทุกข์ต่อหน้ารูปถ่ายของหลวงพ่อที่ผมบูชาไว้ที่บ้านทุกครั้งที่ผมทำวัดสวดมนต์ ท่านอาจรับรู้ได้ด้วยญาณของท่าน และหลวงพ่อจะให้ผมอยู่นิ่งเฉยหรือ นับวันแต่พวกมันจะเหิมเกริมขึ้นทุกที กำนันแจมนี่เป็นคชสีงาช้างแกะฉันปลุกเสกเป็นพิเศษให้กำนันโดยเฉพาะอย่างกำนันนี่มันเป็นยิ่งกว่าราชสีห์ เป็นราชสีห์ที่มีพลังและอำนาจของช้างรวมอยู่ด้วย ฉันไม่ได้ให้ใครง่ายๆหรอกนะแต่ฉันให้กำนันเป็นที่ระลึกและกำนันจะรู้ว่าดียังไง นายอำเภอคนใหม่เรียกผมไปพบให้ผมลงสมัครเป็นกำนันอีกครั้งเพราะชาวบ้านมาขอร้องให้ผมเรียกกำนันมาเจรจาให้สมัครเป็นกำนันอีกแต่ผมปฏิเสธ นายอำเภอท่านจึงหว่านล้อมผม จนในที่สุดก็ไปหาหลวงพ่อเฮงให้ช่วยบอกผมให้ลงสมัครอีกครั้ง ผมจึงจำเป็นต้องลงสมัคร คราวนี้ผมต้องปะทะกับฝ่ายกำนันแสวงที่ถูกปลดจากกำนันและถูกดำเนินคดี แต่โดยเส้นสายอันเหนียวแน่นจึงรอดมาได้และกลายเป็นผู้หนุนหลังโจรปล้นวัวควายหลายครั้งที่อดีตกำนันแสวงลงมือเอง นายอำเภอระดมกำลังเพื่อเข้ากวาดล้างชุมโจรของเสือเพ่ง ที่เขตหนองกระโดนอันเป็นชุมโจรที่อาละวาดปล้นทรัพย์และวัวควายชาวบ้าน ซักซ้อมตามแผนที่นายอำเภอวางไว้ จึงเคลื่อนที่เข้าตีชุมโจรผมอยู่ในเส้นทางที่เป็นทางถอยหนีโจรคนหนึ่งวิ่งหนีผ่านหน้าผมไปผมไล่กวดไปจนเข้าระยะฉกรรจ์ มันหันมาตวาดแล้วยิงใส่ผมดังแชะแชะแชะสามนัดผมขนลุก มันเป็นเสียงของกำนันแสวง ถ้าผมยิงให้ตายก็ตายแต่หากผมยิงมันตายคนจะครหาว่าผมใช้ตำแหน่งหน้าที่แก้แค้น ผมจึงยิงหัวไหล่ข้างขวาของมันจนกระดูกไหปลาร้าหักแล้วจับเป็น เมียผมไม่ตายฟรี เมื่อคืนนี้ก็ได้ข่าวว่าจะมีการกวาดล้างพวกอาชญากร แต่ผมมันเกษียณแล้ว จึงได้แต่ฟังไว้เฉยๆ หากเป็นเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็เจอกัน ทุกวันนี้มีหน้าที่ส่งหม้อแพซุงไม้ให้พ่อค้าที่กรุงเทพล่องต่อไปเข้าโรงเลื่อย สายวันนี้ก็จะส่งหม้อแพซุง ไพฑูรย์ขอตัวออกเดินทางหนีต่อไป บุรีสิงโตหมอบที่เหลือมอบให้อดีตกำนันแจ่มเป็นของกำนันแล้วก็จากกันไปด้วยดี นี่คืออีกเสี้ยวชีวิตหนึ่งของไพฑูรย์พันเชื้องามในตอนคชสีห์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน รายการสองยามต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้อีกครั้ง และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านได้กรุณากด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดเรื่องที่รายการสองยามได้นำเสนอทุกเรื่องและขอได้โปรดกดแชร์กดไลค์บอกต่อๆกันไปด้วย ขอบพระคุณ สวัสดีครับ